กุ้งอบวุ้นเส้น ใส่เบคอนพริกไทย อันนี้จะปรุงค่ะ ซอสภูเขา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิดนึง ชูรส รสดีค่ะ เราปรุงแล้วบางทีก็พักไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อย ไปอบก็ได้ค่ะ บางทีก็ ทำแล้วก็อบไปเลย อันนี้เราทำแล้วเราจะอบไปเลยค่ะ ไม่หมัก อันนี้เป็นกุ้งกุลาค่ะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต้นหอมขึ้นช่ายค่ะ โปะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ฝาปิด เปิดเตาไว้อ่อนๆ ใช้ฝาซึ้งค่ะ อันนี้เราอบด้วยกระทะ เนี่ย พอดีเลยกับฝาซึ้งค่ะ ไม่ได้ใช้หม้อ ใช้กระทะแทน อ่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ ใส่น้ำซุปไปแล้วก็ปิดฝาไว้ต่อ ค่ะ หอมหอมค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วน้ำมันแห้งแล้ว กุ้งอบวุ้นเส้น ถ้าใครอยากให้เส้นดำมากก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้เราใส่ซีอิ๊วดำไปเส้นมันก็จะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาล สีมันก็จะสวย เนี่ยค่ะ กุ้ง กุ้งนี้อบไม่เอาหัวออกค่ะ ทำด้วยกระทะค่ะ อบด้วยกระทะนี่แหละ มันง่ายดี เราไม่ต้องไปใช้หม้อ ค่ะ เป็นอันว่าจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ อบวุ้นเส้นทำกิน ทำกินง่ายๆ เราใส่กระทะเอฟตอน ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อร่อยค่ะ ใครอยากทำก็ไปทำกินได้ค่ะ ใส่น้ำมันงาก็ได้ ถ้าใครมีน้ำมันงาค่ะ มันจะได้หอมๆ สำหรับคนชอบนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันพืชค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ